เอาแล้วพี่น้อง เศร้าแล้ว มื้อนี้ยายหวานกับลำแพนมาเที่ยวกับพี่น้อง เริ่มแสดง 3 ทุ่มแม่นบ่พี่ 3 ทุ่มแม่นบ่แสดง 3 ทุ่มเด้อพี่น้อง ลำแพนมาพี่น้อง พี่สาวไปเที่ยวญี่ปุ่น น้องสาวมาเบิ่งหมอลำ
คิดถึงไหม คิดถึง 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 ก่อน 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 ขึ้นเวทีไหม ขึ้นเวทีไหม ป๊าป๊ามาไหม ป๊าป๊ามาไหม ป๊าป๊าไม่มาเหรอ อุ๋งอิ๋งมาไหม พี่อิง พี่อิงมาไหม อุ๋งอิ๋งก็ไม่มาเนาะ พี่ลำเพลินก็ไม่มาเนาะ
พี่ลำเพลินก็ไม่มาเนาะ
ฮะ โอ้ อิงอิงอยู่บ้าน อิงอิงอยู่บ้าน
ฝนริน
แจงอยู่
โอ้ เดี๋ยวลมก็พัดไปพี่น้อง มันลมแฮงอยู่
คอนวอยหนี เบิ่ง คอนวอยเขาก็หนีมาถ่ายคลิป
คอนวอยจังได๋ กินข้าวอิ่มแล้วก็ถ่ายคลิปแม่
โอ้ย เจมีว่าเจคอนวอย
คอนวอยไหน กินข้าวอิ่มแล้วก็มาหาถ่ายคลิปแม่
เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่แล้วครับ ตอนนี้
สถานการณ์ปกติแล้วค่ะพี่น้อง ฝนเซาแล้ว มาแป๊บเดียว มาบ่ฮอด 5 นาที เมื่อกี้ได้แยกย้ายกันค่ะ บรรยากาศ ตกพื้นบ่ทันได้เปียกอยู่ค่ะพี่น้อง ฝนเซา เวทีเฮาก็ใกล้เสร็จแล้ว เหลือติดทางข้าง เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานกัน ว่าเป็นจั่งใดบ้าง เอาสวัสดีค่ะ
แอดมินป๋อมแป๋มเลย
สวัสดีค่ะ
พักกินข้าวแล้วไป
กินแล้วค่ะ ไปกินอยู่บ้านพี่นาง
มาเที่ยวนี้เป็นจังซี่น้อง
ฮะ
มาเที่ยวแต่แล้วคือบ่เป็นจังซี่มาเที่ยวนี้มัน พายุไปไปไปพุ่นไปหาคนถือเลย
เอามาแล้วติ
ไม่ใช่มันใช่อีก
พ่อไหมไทยวิไลศิลป์พี่น้อง
ปวดขาตัว โทษแต่ได้อยู่ประเทศญี่ปุ่นโทษไปหาจะแตกยัง แต่อยู่เมืองไทยกับโทษอยู่
ฝนมาวันนี้พ่อหาหน้าที่
เขาอยู่บ่ได้เขาซ่องรู้ดิ
โอ้ยที่ผมเท้าอยู่วัดเมื่อ
เขาซ่องได้เลย
โอ้เรียน มาที่นี่กันมา
สวัสดีครับ
การไล่สดอยู่บ่ครับ
บอกครับ นี่แหละฝากนี่แหละนี่
โอ้ครับผม
บ่ได้สดกับฝากได้ตัวนี้
ครับผมกะช่องทิศโต้งมักเลาะ JO1 Official นะครับเด้อฝากนะครับผม
ตูนมักเลาะ
ตามได้ประมาณ1,100ครับ
โอ้หลายเลย
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับฝากติดตามทิศโต้งมักเลาะมายังอีกมาสแตกยัง
อาจารย์
เดี๋ยว
JO2 Official ครับ
จะรอดไหมนี่
รอด
วันนี้อาจรอดไหม
รอดครับ
เออ
เดี๋ยว4 ทุ่มผมก็รอดกลับบ้านแล้วครับ
เอา พัดมาแล้วก็ไปพัดมาแล้ว
มาข้าวเดียวพี่น้อง ลมมันแห้งข้าวเดียว นำเครื่องดื่ม ทุกชนิดเข้าก่อน4 ทุ่มหนึ่งท่านต่อหนึ่งขวดค่ะพี่น้อง
คุ้มแน่นอนครับสนุกมันแน่นอนนะครับคืนนี้
หนางาน
ครับเข้าด้านนี้นะครับเข้าด้านนี้เลย
อันนี้ทีมงานค่ะ
ทีมงานแขก VIP ค่ะพี่น้องมารอบสองแล้ว
เอาคือเบาดีแท้
เอาลืมจะแต้มบอกเลยครับ
เอาไม่ได้แต้มออกเลยเขาออกไปก่อน
ทีมงานแขก
จำไม่จริงเลย
ลงทำไมก็ถือไปอย่างนั้นแหละ
ลงไล่เฝ้าลง
ถือไปเลย ฝนตกทีเดียว ขบวนเรือแตกเนี่ย
เรือแตกเลย
หายหมดเลย
โอ้ยมาพี่น้องกลับมาตุ่มมาโฮมกันไหมเด้อพี่น้อง
อ๋อ
จริงกลุ่มไปเลยผมคนมาก
เสียรีบ
พี่เล่ดูผัดไปจะ
นิ่งเลยค่ะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปได้ 2 นาที รีบกดลง
เหตุการณ์บ่คาดคิดครับผม ตกแล้วก็เสียรีบ
เอาค่ะพี่น้อง มีกลุ่มปิด 1 วัน 88 บาท บ่เหมา 777 บาทค่ะพี่น้อง ลำแพน มาตรวจเนาะ มาตรวจงานบอสหน่อย มาตรวจงานค่ะพี่น้อง
ไปญี่ปุ่น ลำเพลินไปญี่ปุ่นนะครับ ลำแพนมาเบิ่งงาน
เราจะมาเป็นรับประกันความมั่นครับ เรากำลังจะที่หน้า
มาอยู่
ทีมงานเพิ่นก็กำลัง เอาค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ หมอลำปีแรกหลายๆ เด้อ อยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆ ให้กำลังใจทางไลฟ์สดกลุ่มปิดของลำเพลินโชว์ได้เด้อ เอาไอ้คิดว่าเบิ่งหมอลำบ่
ครับ หมอลำ ต่อไป บ่ ขาเขาอยู่
เอา คือว่าถ่ายคลิปอ่ะ คือว่าถ่ายคลิป ป้ารักหนูลำเพลิน <laughs> ป้ารักหนูนะลำเพลิน Official รอบ <laughs> อ่ะครับพี่น้อง